สบายดี พี่น้อง เอิ้นใส่ลูกเขย เอ้าบ่แม่นแม่ เอิ้นใส่บ่าวเสือดูแม่ เจ้าเลาหลับบ่จัก
นอนหลับบ่เนาะ
ฮัลโหล หลับบ่ ฮัลโหล สิขึ้นไปแล้วเดะนี่ คือบ่มีสัญญาณตอบรับอีแม่
นอนหลับฝันดีบ่ลมพัด
ได้ข่าวว่าเจ้าแพ้ท้องแทนเมียซั้นบ่
เออว่าเขาบ่ได้นี่แหละบ่อนของ
บ่
ถ้าว่าแพ้อึ่งแพ้อาดก็อืม
สบายดี
ก็จั่งว่าแพ้ท้องแทนเมียอิหยังสักอย่างนี่แหละ
แพ้อึ่ง
เอ้าเว้าอีหลี
เออ มันมันไปได้มันแพ้แล้วมันปวดหัวโมเข่าเขาบ่
เออ วินหัว ผื่นขึ้นเต็มตัว ผื่นแดง ตุ่มผื่นแดง
เออ
วินหัว
โอ้
ไปคลินิกมื้อเช้านี้ไปหาหมอไปคลินิก
ไปคลินิกใส่ปากช่อง
แม่น
อืมแล้วเพิ่นว่าแพ้อึ่ง
แพ้เมื่อคืนนี่แหละ กิน กินกินมื้อเช้านี้ตอนแลงมาแล้วก็แพ้เป็นตุ่มเป็นผื่นขึ้นเลย
เออ โอ้คันบ่
เคยเคยแพ้บ่
อืม เคยแต่บ่แม่นเคยแพ้อึ่ง
เออแพ้อย่างใหม่
แม่น
โอ้
เป็นแนวเดียวกันแหละแต่บ่รู้ว่าแพ้หยัง
แม่นอยู่บ่ซั้นน่ะ
เออเป็นอย่างเดียว
มันแม่นแพ้อึ่งอยู่บ่เนาะ
แม่น โทรหาอีแม่
เพราะ
อีแม่ก็ว่า เออ ว่าเป็นญ้อนว่ากินอึ่งหลาย
เออ <chuckles>
อาหาร อาหารเป็นพิษ
โอ้
อึ่งแล้วมัน มัน อึ่งมันกินแมงหมอกแมงไม้กินหยังหั้นนะ
บ่มันบ่แม่น มันบ่แม่นอาหารเป็นพิษมันเป็นพยาธิเฮา
อีแม่เดะ อีแม่แพ้หยังแม่
เขาว่า <laughs> แม่น่ะบ่อยากเว้าแพ้เครื่องแพ้ของแม่น่ะบ่อยากเว้า <laughs> แพ้แนวแปลกประหลาดหมู่น่ะบ่อยากเว้า <laughs>
แพ้ผู้บ่าวน้อยบ่แม่
เพิ่นมาแต่ไส มาแต่เรือนพู้นล่ะ
มาแต่เฮือนพากันมาเยี่ยมไปเยี่ยมว่าแพ้เนี่ยพากันมาเยี่ยม
ก็ได้ว่าแพ้จนตาตูบตาโปปานตอด
ได้ว่า
อันตอดพู้นซั้นดอก
เออ
วินหัวลุกกินข้าวก็บ่ได้เบิดมื้อ
แล้วใครได้บ่ตอนนี้น่ะ
แม่นไข้มื้อเช้านี้
เพิ่นจัดยาให้กินบ่
เจ้ากินไข่มันบ่
แม่น กินเบิดทุกอันทุกแนวเลย
โอ้
อำมาลากินไข่เจ้าบ่
บ่
อ้าย <laughs> อีแม
บ่บัดพิษหนักมันก็จะแพ้นำตัวไข่นั่นแหล้วที่ตัวดังมันก็บ่ปานใดดอกมันนั่นมันจะปวด
่
ก็เลยบ่กล้ากินเลย
หัวมัวเก้า
ลาบแล้วบ่กล้ากินเลย
อืม บัดนี้มันล่ะ
ข้อยกินหน่อยเดียวมันยังแบบแบบ
มันขึ้นทั่วโตบ่
มึนมึนอยู่บ่รู้
แม่น ผื่นตุ่มแดงขึ้นเบิดตนโต้แดง
โอ หันหันใจบ่ได้ตีบแล้วบ่
อื ม
หั้นใจก็เมื่อยแล้วก็
โอ้นั่นแหละ
วินหัว วินหัว ปวดฮาก วินหัว ได้แต่นอน
อืมแม่นๆ
ได้แต่นอนอย่างเดียวแล้วกินยา
แพ้ท้องแทนเมีย คลื่นไส้อาเจียน
<laughs>
ไปไปซื้อยาแก้แพ้มากิน
เออ
บัดมันผื่นออกเซาเบิดแล้วก็มันก็
บิดไปแล้วมันก็เบาเนาะอืมก็สมอยตัวคันก็ลดออกเบิดเบิด
บิดเออ อืม
เบิดพิษมันนั่นแหละแม่เอ้ย
อืม
เบิดพิษ
อา
เบิดพิษมัน
มันแล้วมันก็เออ
แม่นมันเบิดพิษแบบเรากินพิษนี่นะมันเขามากินพิษเราฮากเขาหยังน่ะเฮาเบื่อเฮาเมาฮากออกเบิดแล้ว
แม่น
เออหาก็สิได้ยินนี่แหละว่าแพ้อึ่งเด้อ
มันก็เซา เออบ่เฮาก็เฮาส่วนหลาย
ตั้งแต่เกิดมา
ได้ใช่ไหม
อ่ะ เคยได้ยินแต่ว่า เออ กินแล้วเข้าไปแล้วมันปวดแข้งปวดขาน่ะแม่นอยู่อันนั้นน่ะ
เออพิษพยาธิพิษประดงหั้นแหละเนาะอืมอันนี้มันบอกพิษประดงมันเป็นตุ่มขึ้น
ปะดง โรคเกาต์
อ่า
เคยแต่แพ้สัตว์ป่า
ปัน เออ
อาหารสัตว์ป่า
หากเป็นมากเป็นมาครั้งหนึ่งแล้วบ่แบบนี้นะ
เคย เคยเป็น เคยเป็นกินอาหารสัตว์ป่าเพิ่นเฮ็ดหยัง
โอ้
จั่งว่าสาธุแม่เอ๊ย
ให้กิน
อ่า
ลูกน่ะแบบประเภทอาหารยังบ่เคยแพ้หยังจักเทื่อ
เออบ่แม่น่ะคือการกินเท่าใดก็บ่ยั้ง
แม่น
กินหยังลงไปก็จะบ่อีกเออ
ตอนกินบ่เป็นหยัง แลงแลงมาส่ำนี้แหละ
โอ้
ตอนกินมื้อเช้าบ่เป็นหยัง
อาหารจะ เป็นคัน
เขาสิว่า อั่น ร่างกายผู้ดีซะน้อ มากินอึ่งบ้านข้อยเพราะว่าเป็น เนาะอีแม่
เขาสิสาสิลืม
เอ้อ
บ่แม่นแล้ว
กับเบื่อเวีย
<laughs>
ไปกินอื่นอยู่ทางบ้านนอกบ้านนามันเป็นแพ้ภูมิ
กินอย่างอื่นก็บ่เคยหิอาหารกินได้เบิดแต่มากินอันนี้มันเป็น
เออ
ก็กิน
เออๆ
เพิ่งกินบ่หรือว่าเคยกินมาแล้ว
ก็กิน อยู่บ้านก็กิน
น่ะ
ทางว่าบ่ได้กินอยู่บ้านกินอะไร
แสดงว่าพิษนำอั่น
อยู่บ้านแต่ว่าแม่เฮ็ดให้น่ะบ่รู้มันเป็น
น่าสิพิษนำ
โอ
จักสิพิษนำตัวใดเด้อตัวนี้นะ
้ แม่น
ก็บ่แน่ใจว่า
แม่นๆ
ครัวสะอาดบ่ แล้วถามอีแม่โทรไปว่าอีแม่ว่า เออ อึ่งหั้นกินแมงไม้แหน่ แล้วก็อาจจะมีพิษแมงหมอกแมงไม้อยู่ในหั้น
เออผิดมาเนาะมันมันกินซำบะปีเนาะ
แล้วเรากินไข่ เออ เราไปกินไข่มัน
อึ่งมันบ่ได้เลือดบ่แต่
ย้านแม่นอยู่
เออ
แต่ว่า
บ่กินไข่กิน
แต่ว่าครัวนางบ่เคยคั่วแมะ
แม่น
แม่บ่เคยคั่วอึ่ง
แม่
<laughs> บ้านเราบ่เคยคั่วอึ่งเดะ
อันแบบมันเฮาไปกินปลาในอั่นปลาหยังเขาไปหยังก็ไปไปกินหมาก
ปลา
หมากแนวเบื่อแนวเมาเด้
ปลาปักเป้านั่น ปลาอิหยังเกาะ
เออเฮามากินผาเฮาเบื่อเฮาเมานี่บ่แม่นว่าแล้วก็เพิ่นว่าไปเกี่ยวเป็นกับปลาบ่แม่นมากินซำมะปีปลา
แท้แท้มันกินหมากเมาอิหยังนั่นเดะ
หมากอิหยังแหละเขาว่ามันอยู่ใน
ฮ้วย ต้มใหม่ใหม่เนาะ อึ่งใหม่ใหม่ซดกินเจ็ดแปดโต
เอาว่ามันก็
ห้าหกเจ็ดโตแหละ
โอ้
อื
มันก็กินหลายแน่แหล้วเนาะของ
กินแท้กินว่า
ม
เออเขา
โดนโดนได้กินเนาะ
เออแม่นโดนๆเจ้าพ่อ
เจ้าก็กินอั่น เผื่อคนบ่ได้กินเนาะ
<laughs>
จัก จัดเต็มที่เลยแบบกินเผื่อคน
เออ
แฮ่งกินแฮ่งแซ่บ
บ่ได้กินหั้นเดะ
บัดมันมันเป็นโอ
เออมัน
อืม
ต้มก็ต้มสิเปื่อยเนาะมันก็คักเขาแหละว่านะ
้ ลาบเลย ขอลาบเลย บ่กล้ากินเลย
เออ
โอ้ เห็นก็คิดอยากคือเก่า
คืออยากก็คือย้านเราเป็นมาแล้วเนาะ
อื้อเบื่อเลย บ่เห็นก็บ่อยาก
เออบ่ได้คำว่าเป็นแต่แค่บ่อยาก
นี่เจ้ายังเบื่อ อั่น อันนี้เจ้ายังแพ้อึ่งซื่อเด้อ คันเจ้าไปแพ้เห็ด เออ ไปเมาเห็ดน่ะเนาะ
เออ
แม่
เบื่อเฮ็ดให้มันตายเด้อเออเบื่อเฮ็ดให้เป็น
เจ้าสิ แฮ่งสิหนักอีก
เออ
ย้านจะเบื่อเห็ดเลยอยู่
ตายเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหยังก็บ่อยากเขาเจ้าเบื่อเฮ็ดนี่เป็นตา
อืม
เป็นตาตายแต่หันจะจะตัน
ลูกเบื่อน่ะมีแต่ฮากแม่เอ๊ย ฮากอย่างเดียว
เออ
ถ่ายกับฮาก
แม่น
ถ่าย เรื่องถ่าย ถ่าย ถ่ายตลอด
เออ เออๆ
ครึ่งชั่วโมงถ่ายถ่ายถ่าย
ถ่ายถอกบ่
อื
ถอก
อืม
ถอกถอกถ่ายกินหยังก็บ่ได้
นั่นแหละคันมันบ่ ถ้ามาบ่ถ่ายบ่ทังน่ะแฮ่ง
ม
แม่น
แฮ่งในเลย
<coughs> ย้านมันกินแนวมันมีพิษนั่นแหละแม่เอ๊ย
ถ้าถ่ายแล้วมันสลายออกนำมันก็เบาไปนำแน่
อาหารเป็นพิษเนาะ
เออ
ถ่ายแล้วก็เป็นผื่นเต็มตัว ออกจากห้องนอนบ่ได้นะ
เออ
เปิดแอร์ทั่งอย่างเดียว สิเกาก็บ่กล้าเกา
เออ เออย้านมันเปื่อยไปบ่
แม่น
เออ
สิเกาก็บ่กล้าเกา เพราะว่าอำมาลาขูดหลังมุ่นเบิดแล้วแม่เด้อ สะกิดยามกลางคืนเดะขูดหลัง
โอ้ย
สะกิดทางหลังสะกิดแนวใดก็
โดย
บ่หัน จนเลือดออกเลยเดะ บาดเลยเดะทางหลังน่ะ <laughs>
เออ อ่า
คือสิหลาบคักเนาะบัดนี้ อึ่งเผานี่ อึ่งแม่ไข่น่ะ
จักอึ่ง จักอึ่ง
เอออึ่งไข่น่ะ อึ่งเผาเนาะแม่เนาะ
แต่เพิ่นต้มให้กินจักอึ่งอยู่แม่นบ่
อ๋อคือไม่หมายไข่คือกัน
บาง
อึ่งเน่า
ส่วนน้อยมันหั้นบ่ค่อยมีแล้วอึ่งไหม้
อืมนั่นแหละอืม
คือบ่เอาตัวมีพิษน่ะให้อำมาลากินบ่ สงสัยนางอำมาลามีแผน เออ
จัดตัวมัน
จับตัวอันที่แบบอั่นใส่ยาพิษน่ะให้ผู้ชายกิน
ตัวเป็นผิดว่า เออ
อืม เพื่ออยากให้ผู้ชายหลาบเลยเนาะ บ่อยากให้ผู้ชายมาใกล้เลยนี่เนาะ
ก็เลยว่าอยากให้ผู้ชายเมาหัวที่มือ
อืม <laughs>
เอออืมแต่พืชก็เลยเป็นที่ไม่เมื่อยมันแน่ละมั่งก็เป็นเป็นแผลมันเป็น
แพ้แพ้อึ่งแพ้อึ่ง
ธรรมชาติกันนะ
เมาอึ่ง
อืม
เมาอึ่ง
นั่นแหละจากนั้น
อึ่งเป็นพิษ
เออเนี่ย
แทนที่นางอำมาลาสิเป็นพิษ เออ เขาทายหน้านะห่า
บ่แม่นติ
แม่นแม่น
นาคู่แฝดซะบ่
ถ้าผูกแผลได้ดอก
แม่น หน้าคู่แฝด
อืม
ที่แสดงเอามา
เอาหยังมา
หวานเย็น
มีคนซื้อบ่
มีคนเมาของเพิ่น
โอ
อืม
้มีคนเมาเพิ่นเมื่อบ้านลูกไผ่มันเด้เพิ่นมาบ้านลูกไผ่ลูกไผ่เพิ่นเฮ็ดนั่นไม่ค่าย